ถ้าคุณคิดว่าทุกเรื่องราวเกี่ยวกับเทคโนโลยีเป็นแค่การอัปเดตธรรมดาลองคิดใหม่ดูเพราะนี่คือข้อมูลที่อาจเปลี่ยนมุมมองของคุณไปอย่างสิ้นเชิง จอมหลุดเปิดเผยว่าชิปเซ็ตเรือธง Snapdragon 8 Gen 5 ของ Qualcomm เตรียมพร้อมเปิดตัวในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนี้ และข่าวดีคือจะมีสมาร์ทโฟน 2 รุ่นที่ใช้ชิปตัวนี้เปิดตัวพร้อมกันภายในเวลาเดียวกัน ก่อนหน้านี้ Qualcomm ได้ออกมายืนยันอย่างเป็นทางการว่าชิป Snapdragon 8 Gen 5 รุ่นใหม่ ระดับพรีเมียมนี้จะเปิดตัวในปลายปีนี้ ซึ่งล่าสุดก็มีข่าวลือใหม่ จาก Digital Chat Station นักปล่อยข่าวดังที่เชื่อถือได้ออกมาระบุว่าชิปตัวนี้อาจเปิดตัวในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนี้จริง ๆ และไม่ใช่เพียงแค่ข่าวลือเพราะมีสมาร์ทโฟน 2 รุ่นที่เตรียมเปิดตัวพร้อมกัน ซึ่งรุ่นแรกเน้นความแรงในการเล่นเกมอย่าง OnePlus S6 Pro Max ที่มาพร้อมจอแบน 165 Hz และแบตเตอรี่สุดอึด 8,000 mAh และอีกหนึ่งรุ่นคือ vivo S50 Pro Mini ที่เน้นกล้องเพื่อการถ่ายภาพเป็นหลัก โดยมาพร้อมกล้องแบบ Periscope รุ่นกลางเซ็นเซอร์ IMX820 และเซ็นเซอร์แกนลายนิ้วมือแบบ Ultrasonic ซึ่งเป็นเทคโนโลยีล่าสุดที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความสะดวกสบายในการใช้งาน นอกจากนี้ Digital Chat Station ยังเผยอีกว่าแบรนด์สมาร์ทโฟนชื่อดังอย่าง Oppo, iQOO, Meizu และ Motorola ก็เตรียมใช้งานชิป Snapdragon 8 Gen 5 นี้เช่นกัน ซึ่งแปลว่ามีแนวโน้มว่าจะได้เห็นสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่หลากหลายแบรนด์ในช่วงปลายปีนี้ สำหรับสเปคของ Snapdragon 8 Gen 5 ที่หลุดออกมาก่อนหน้านี้ ก็มีรายละเอียดที่น่าตื่นเต้นไม่ใช่น้อยเช่น ผลิตด้วยเทคโนโลยี 3 นาโนเมตร ซึ่งช่วยให้ชิปมีประสิทธิภาพสูงและประหยัดพลังงานมากขึ้น CPU แบบ Oryon ที่ปรับแต่งเป็นพิเศษ เพื่อประสิทธิภาพการประมวลผลที่ยอดเยี่ยม CPU 2 Core Prime ความเร็วสูงสุด 3.8 GHz และ 6 Core Performance ที่ความเร็ว 3.32 GHz GPU รุ่นใหม่จาก Adreno ที่ออกแบบมาเพื่อรองรับเกมและงานกราฟิกที่ซับซ้อน NPU Hexagon ที่มีพลังสูง เพื่อรองรับการประมวลผล AI อย่างเต็มที่ ระบบ AI ISP ที่สุดยอดสำหรับการถ่ายภาพคุณภาพสูงในทุกสภาพแวดล้อม และแน่นอนว่าเรื่องนี้จะสร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนๆ เทคโนโลยี และผู้ชื่นชอบสมาร์ทโฟนเป็นอย่างมาก เพราะนี่คือก้าวสำคัญของวงการอุปกรณ์เคลื่อนที่ที่น่าจับตามองที่สุดในปีนี้แล้วคุณล่ะคิดเห็นอย่างไรกับข่าวลือสุดฮือฮานี้ อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับว่าคุณคาดหวังอะไรจาก Snapdragon 8 Gen 5 นี้บ้าง